นั้นคุณลุงกลับมาเห็นบอกว่ามีการระดมคนช่วยออกตามหา
มันก็มีอยู่คน คนหนึ่ง ซึ่งซึ่งปกติแล้วเขาเขาเขาก็เขาก็ เขาก็จะไม่อยู่เฉยๆอ่าปกติแล้วเขาเขาต้องเป็นตัว ตัวละพาไปตามหานั่งอยู่นั่งกินข้าวอยู่แบบ แบบสบายๆอะไรประมาณนั้นน่ะก็จะเห็น ก็มีมีหลายคนอยู่ที่แล้วก็คิดเหมือนกันก็ก็เยอะอยู่
คิดว่าอะไรล่ะครับ
เขาน่าจะกระตือรือร้นน่ะ ปกติคนเราน่ะ มันไม่กินข้าวไม่ได้หรอกมันมันเจอสถานการณ์แบบนี้มันเด็กผู้หญิงด้วย อ่าลงมาเราต้องรีบไปหาน้องแต่อันนี้แบบอ่าทำไมยังกินข้าวได้ ทำไม
ใช่ครับเพราะว่าผมยังไม่กินข้าวเช้ากะว่ากลับขากลับมาบ้านเนี่ยจะมากินข้าว
อ่าทำไมยังกินข้าวได้ ทำไม
หลังจากนั้นคุณลุงกลับมา
ทำไมยังกินข้าวได้
ใช่ครับเพราะว่าผมยังไม่กินข้าวเช้ากะว่ากลับขากลับมาบ้านเนี่ยจะมากินข้าว
หลังจากนั้นคุณลุงกลับมาเห็นบอกว่ามีการระดมคนช่วยออกตามหา
ที่หลานหายเนี่ยเราไม่เคยได้หยุดได้หย่อน
ช่วยออกตามหา
เราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วเหมือนกับขาตัวเองก้าวไปในคุก
ถ้าน้องตามมากับป้า ป้าบอกว่าสู้เต็มที่และเพื่อหลานเต็มที่ และ คือ อยากให้หลานได้โดนจิตโดนใจ สำหรับคนที่รู้เห็นอะไร ที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ ให้เขามากล้า ที่จะมา สู้ทุกอย่างเหมือนเหมือนเหมือนที่เราสู้
เราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วเหมือนกับขาเราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วเหมือนกับขาตัวเองก้าวไปในคุกครั้งข้างหนึ่งแล้วลุงบอกงี้
ถ้าว่ายึดด้วยนิติวิทยาศาสตร์มันต้องอยู่ที่ตัวน้องชมพู่ในจุดเกิดเหตุไม่ใช่มาถามสิ่งแวดล้อมแล้วเอามาตีความว่าผมทำนู่นทำนี่ทำนั่นรู้นั่นรู้นี่รู้นั่นนั่นไม่ใช่
รู้ว่านี่เป็นแพะยังจับมันอีก จับแล้วกลัวมันจะไม่กลัวมันจะรอดสร้างพยานหลักฐานเท็จขึ้นมาเลย สร้างพยานหลักฐานเท็จเอามันให้อยู่ เพราะถ้า เอามันไม่อยู่นี่ มัน เสียผลงานคือตำรวจเนี่ยไปจับคนมาแล้วโดนศาลยกฟ้องยกฟ้องยกฟ้องนี่เสียผู้เสียคนหมด ในเรื่องของประสบการณ์นะครับประสบการณ์ในการทำงานที่ ว่าความมาในทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาว่าความมาตั้งสี่สิบกว่าปีแล้ว ก็อยากออกความเห็นหน่อยก็อยากฝากบอกไปถึงคนที่เป็นทนายจำเลย นะครับ คนที่เป็นทนายจำเลยเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมขออีกทีคนที่เป็นทนายจำเลยนะครับถ้าคุณเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดจริง นะครับ คุณจะรับว่าความให้เขา คุณก็แนะนำให้เขาอ่า รู้ว่า ถ้าเรารับสารภาพแล้วเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีของศาล ศาลก็ลดโทษให้ ลดโทษให้ ก็ถือว่าสำนึกในการกระทำความผิด แล้วถ้าคุณแนะนำบอกให้เขารับสารภาพ แล้วเขายืนยันว่าเขาบริสุทธิ์ แต่คุณคิดว่าเขาไม่บริสุทธิ์เขาก็ทำความผิดแน่ๆแล้วเขาบอกเขาไม่ได้กระทำเขาบริสุทธิ์ คุณอย่าไปรับเป็นทนายให้เขาโดยเด็ดขาด เพราะเมื่อไหร่คุณคิดว่าเขาคือผู้ต้องคือฆาตกรตัวจริงคือผู้ทำความผิด แล้วคุณจะไปแก้คดีเขาหลุดคุณจะทำ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าคุณทำไปแล้วครับ จำเลยมีแต่จะเข้าคุกอย่างเดียว แล้วจำเลยเขาบอกเขาเป็นผู้บริสุทธิ์แต่คุณคิดว่าเขาเป็นฆาตกร แล้วคุณไปทำให้เขา เดี๋ยวเขาก็ติดคุกอะเพราะใจคุณก็คิดว่าเขาเป็นฆาตกรอยู่แล้ว คุณจะไปตั้งใจทำอะไรจะมาแสวงหาพยานหลักฐานอะไรมาหักล้างเพราะคุณคิดอยู่แล้วว่าเขาเป็นฆาตกร เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าเขาเป็นฆาตกรอย่าว่าความให้เขา ให้เขาไปหาทนายความคนอื่นที่เห็นตรงกับเขา